บอสรัช เป็นโหมด พี วี อี สุดท้าทาย ที่เราจะได้จัดทีมฮีโร่ใน ไอ ดี เข้าปะทะกับบอสสุดโหด เพื่อรับแต้มมาแลกไอเทมสุดล้ำค่า ถือเป็นโหมดที่สามารถใช้วัดความสามารถของทีม และฝีมือการเล่นของเราได้ดีเลยทีเดียว โหมดนี้คืออะไร เล่นยังไง เล่นจบได้อะไร และมีไอเทมอะไรน่าสนใจแลกบ้าง วันนี้ผม PDEsterTH จึงจะมาแนะนำโหมด บอสรัช พร้อมคำแนะนำการเล่นเบื้องต้นกันครับ บอสรัช เป็นโหมดที่เราจะต้องจัดทีมเข้าปะทะกับบอสสุดโหดเพื่อทำแต้มให้ได้มากที่สุด โดยเงื่อนไขการเข้าเล่นโหมด บอสรัช ก็คือเลเวลของกองบัญชาการ Guardian จะต้องถึง ห้าสิบเอ็ด ซะก่อน และโหมดนี้เป็นโหมด Single Player นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้ฮีโร่ที่มีใน ไอ ดี ทำการจัดทีมเพื่อกำจัดบอสในโหมดนี้ด้วยตัวคนเดียวนั่นเอง ซึ่ง gameplay ก็จะอารมณ์ประมาณตีบอสกิลนั่นแหละครับ แต่จะมีความเข้มข้นมากกว่าในแง่ของตัวบอสประจำโหมดครับ โดย บอสรัช จะเปิดให้เราเข้าร่วมในรูปแบบของซีซั่น โดยแต่ละซีซั่นเราจะสามารถเข้าร่วมได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง และจะเปิดให้เล่นเป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด วัน ก่อนจะทำการเปลี่ยนซีซั่นในวันจันทร์ของทุกสัปดาห์ จะทยอยเล่นให้ครบ เจ็ด รอบ เล่นทีเดียว เจ็ด รอบ หรือเล่นรอบเดียวให้ได้คะแนนสูงๆไปเลยก็ได้ ถ้าไม่ค่อยมีเวลา เพราะยังไงระบบก็จะทำการบันทึกคะแนนที่ดีที่สุดให้เราอยู่แล้ว แต่ถ้าให้ดีก็ลงให้ครบ เจ็ด รอบครับ เผื่อมีรอบไหนได้คะแนนเยอะขึ้น ก็จะได้รางวัลมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง การท้าดวล บอสรัช แต่ละครั้งจะมีทั้งหมด สาม ระดับ ซึ่งเราจะต้องค่อยๆผ่านบอสทีละระดับไปให้ได้ครบ สาม ระดับ เพื่อจบการท้าดวลและสรุปคะแนนรวม โดยระดับที่ หนึ่ง และ สอง จะมีบอสทั้งหมด ห้า ตัว คือเลเวล ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ ส่วนระดับที่ สาม จะมีบอสทั้งหมด หก ตัว โดยจะมีบอสมหาโหดที่เลเวลมากกว่า เก้าสิบ ให้เราไปลุยกันเพิ่มเข้ามา ซึ่งแต่ละระดับเราสามารถเลือกบอสที่จะสู้ได้ตามใจชอบ ยิ่งบอสมีเลเวลสูงเท่าไหร่ คะแนนที่เราจะได้ก็จะมากขึ้นเท่านั้นด้วย ซึ่งสิ่งที่จะช่วยทำให้เราสามารถเอาชนะบอสที่โหดมากขึ้นได้ คือกฎพิเศษประจำซีซั่นที่จะมอบเอฟเฟกต์ที่เป็นประโยชน์ต่อปาร์ตี้ของเรานั่นเอง โดยถ้าเราจัดปาร์ตี้ให้ตรงกับกฎพิเศษได้ ขอบอกเลยว่าชิลขึ้นแน่นอน แต่ทั้งนี้จะใช้ใครก็ต้องคิดให้ดี เพราะฮีโร่หนึ่งคนจะใช้งานได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ เมื่อเลือกเลเวลของบอสและเข้าไปในตัวด่านแล้ว เราจะมีเวลาทั้งหมด หกสิบ วินาทีในการกำจัดบอสให้ได้ หรือลดเลือดบอสให้ได้มากที่สุด โดยด่านจะจบลงก็ต่อเมื่อหมดเวลาบอสตาย หรือเราตายยกทีม และเมื่อด่านจบลง ระบบจะทำการนับคะแนนของระดับนั้นๆทันที ซึ่งถ้ากำจัดบอสได้เร็วกว่า หกสิบ วินาที เวลาที่เหลือจะถูกเปลี่ยนเป็นแต้มโบนัสให้ด้วยนะ ดังนั้นยิ่งกำจัดบอสได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ซึ่งเมื่อเราจบบอสทั้ง สาม ระดับได้ ระบบก็จะทำการสรุปคะแนนรวมให้ทันทีครับ สิ่งที่ต้องเน้นย้ำกันก่อนเล่นโหมด บอสรัช ก็คือ หนึ่ง ฮีโร่ที่ใช้ไปแล้วจะไม่สามารถนำมาใช้งานได้อีกจนกว่าจะจบการท้าดวลในรอบนั้นๆ ดังนั้นจะเลือกใช้งานใครก็ต้องคิดและวางแผนกันให้ดีก่อนนะครับ ข้อที่สอง ถ้าตายหรือเวลาหมดจะถือว่าจบการต่อสู้และจะทำการนับคะแนนของระดับนั้นๆโดยทันที ข้อที่สาม เราสามารถกดออกจากการต่อสู้เพื่อเข้าไปเล่นใหม่ได้หนึ่งครั้ง ซึ่งการออกในครั้งแรกเราจะยังสามารถใช้ฮีโร่ที่เข้าไปเล่นรอบที่ออกจากการต่อสู้และสามารถเลือกบอสสู้ใหม่ในระดับที่เราออกมาได้ แต่หลังจากนี้หากออกจากการต่อสู้อีก ระบบจะทำการตัดจบระดับนั้นๆทันที โดยไม่มีการนับคะแนนใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นจะออกไปเล่นใหม่อย่าลืมเช็คโควต้าที่เหลืออยู่ด้วยนะครับ ข้อที่สี่ ถ้าเพื่อนๆอยากลองทดสอบทีมหรืออยากลองดูว่าบอสไหวกับเราหรือเปล่า ก็ขอแนะนำให้ลองไปเล่นแบบฝึกซ้อมดูก่อนนะครับ เพราะพอจบการเล่นแบบฝึกซ้อมแล้วจะไม่มีการคิดคะแนนหรือหักรอบที่ออกจากการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้น จะทดสอบกี่รอบก็ได้ตามสบาย และข้อที่ห้า ก่อนกดเล่นอย่าลืมตรวจสอบว่าเราเลือกเลเวลของบอสที่ต้องการสู้ไปแล้วหรือยังด้วยนะครับ เพราะมีบางครั้งผมดูทีมเสร็จก็กดเล่นเลย โดยลืมเลือกเลเวลของบอส กลายเป็นว่าได้เข้าไปลุยกับบอสเลเวลต่ำสุดเสียอย่างนั้น ดังนั้นก่อนลุยอย่าลืมเช็คจุดนี้ด้วยนะครับ เมื่อเล่นจบเราก็จะต้องไปรับรางวัลซีซั่นตามแต้มที่ทำได้ โดยยิ่งทำแต้มได้มากเท่าไหร่ รางวัลที่รับได้ก็จะยิ่งมากขึ้น ซึ่งไอเทมที่สำคัญมากที่สุดคือสัญลักษณ์ของนักล่า เพราะเราจะต้องนำไอเทมชิ้นนี้ไปแลกของในคามาซอน หมวดสัญลักษณ์ของนักล่า ซึ่งไอเทมที่ต้องแลกเลยคือผลึกแห่งดวงดาว ที่เอาไว้ใช้สำหรับการปลุกพลังฮีโร่ที่ได้รับการเลื่อนขั้นแล้ว ถึงในตอนนี้ฮีโร่เลื่อนขั้นอาจจะยังมีไม่เยอะ แต่ในอนาคตจะมีฮีโร่อีกมากมายที่รอการเลื่อนขั้นอยู่ ดังนั้นแลกดองไว้เลยครับ แล้วถ้าแต้มเหลือจริงๆ ค่อยเอาไปแลกไอเทมอื่นๆต่อ ซึ่งที่หน้าแลกก็จะเป็นการ์ดของเครกและเอลวิราครับ เพราะการ์ดของเครกจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุดิน ส่วนการ์ดของเอลวิราจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ ซึ่งผมมองว่าดีมากๆ และใช้งานกับฮีโร่ได้หลากหลาย ถ้าแต้มเหลือจากการแลกผลึกแห่งดวงดาว ก็สะสมมาแลกการ์ดกันได้นะครับ ส่วนไอเทมอื่นๆ ก็แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลย เทคนิคการเล่นในโหมด บอสรัช เบื้องต้นของผมจะมีทั้งหมด สาม ข้อนะครับ ข้อแรกการจัดทีมต้องเน้นไปที่ตัวทำความเสียหายเป็นหลัก เพราะในโหมด บอสรัช นั้นเราจะเน้นไปที่การทำความเสียหายใส่บอสให้ได้มากที่สุดภายในเวลาที่กำหนด ดังนั้นภายในทีมของเราจะต้องเน้นไปที่ฮีโร่ที่สามารถสร้างความเสียหายเยอะๆได้เป็นหลัก ส่วนฮีโร่สายสนับสนุนจะใส่ลงมาในทีมหรือไม่นั้นก็ขึ้นกับสถานการณ์หรือความจำเป็นของทีมครับ แต่ส่วนใหญ่ฮีโร่สายสนับสนุนที่เราจะใช้กันนั้น มักจะต้องทำความเสียหายได้เยอะ หรือมี buff ที่มีประโยชน์มากพอที่จะเอามาเข้าทีม ยกตัวอย่างเช่น เวโรนิก้า skill ต่อเนื่องจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีมได้ หรือกาเบรียลที่นอกจากตัวเองจะสร้างความเสียหายได้ดีแล้ว ยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นต้น ดังนั้นในโหมดนี้เราจึงจะไม่ค่อยเห็นฮีโร่สายแทงเท่าไหร่นัก มักจะมีแค่ fighter dealer ระยะไกล และสายสนับสนุนเท่านั้นนะครับ สอง การจัดทีมสำหรับโหมดนี้ควรจะต้องมีความสอดคล้องกัน ทั้งในแง่ของการ chain skill ต่อเนื่อง และ buff ปาร์ตี้ โดยสิ่งที่ต้องเน้นก่อนเลยคือ buff ปาร์ตี้ เพราะเป็นการจัดที่ง่ายที่สุดแล้ว จะจัดทีมโจมตีระยะประชิด ทีมโจมตีระยะไกล หรือทีมธาตุล้วนก็ได้ ขึ้นกับว่าเราไปสู้กับบอสตัวไหนครับ ยกตัวอย่างเช่น ทีม dealer ระยะไกล ก็จะมีแอนดรัส นาริ เอลวิรา และกาเบรียล ส่วนทีมธาตุขอยกตัวอย่างเป็นธาตุน้ำ ก็จะมีแอนดรัส คารัม เบียงกา และเวโรนิกา และทีมโจมตีระยะประชิด ก็จะมีเบธ เร วาเลนเซีย และอากะยุกิครับ โดยลำดับการ chain skill ต่อเนื่องของทุกทีมที่ยกตัวอย่างมานั้น ก็จะสามารถกดเรียงจากซ้ายไปขวาได้จนจบเลย ซึ่งในที่นี้การจัดทีมไม่ได้ต้อง fix ว่าจะต้องเป็นตามนี้ ขอแค่จัดทีมให้สอดคล้องกัน เพื่อรีดความเสียหายออกมาให้ได้มากที่สุดก็พอนะครับ ข้อที่ สาม การ chain skill ต่อเนื่องตอนบอสติดสถานะนั้นสำคัญมาก เพราะถ้าเราสามารถ chain skill อย่างต่อเนื่องได้ครบกระบวนทั้งทีมบอสก็จะได้รับความเสียหายอย่างมหาศาล อีกทั้งถ้าเว้นจังหวะการกด skill ต่อเนื่องให้ดีบอสก็จะติดสถานะนานมากพอ ที่จะทำให้ skill ต่อเนื่องวนกลับมาพร้อมใช้ได้อีกครั้ง เมื่อเราใช้ skill อาวุธโจมตีจนบอสติดสถานะได้อีกด้วย ซึ่งการ chain skill นั้น ผมแนะนำให้ค่อยๆกด skill ตอนสถานะใกล้หมด เพื่อยื้อเวลาให้ได้นานที่สุดครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่า buff ของ skill ต่อเนื่องของฮีโร่ในทีมนั้นน่ะ มันทำงานนานเท่าไหร่ ถ้าทำงานไม่นานมาก จะใช้ skill ต่อเนื่องรัวๆไปเลยก็ได้ แล้วแต่กรณีครับ ถ้าถามว่าผู้เล่นใหม่ควรลงโหมด บอสรัช ไหม ผมบอกเลยว่าผู้เล่นใหม่ที่สามารถเล่นได้ แนะนำให้เล่น บอสรัช ทันทีนะครับ เพราะถึงแต้มที่ได้จะไม่เยอะมาก จากการที่เราไปลุยบอสโหดๆไม่ไหว แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีแต้มมาแลกสัญลักษณ์ของนักล่าสะสมเอาไว้ ซึ่งจะเอาไปแลกผลึกแห่งดวงดาวไปสะสมเอาไว้เลย หรือจะแลกไอเทมอื่นๆไปใช้ก่อนก็ได้ โดยไอเทมที่น่าจะคุ้มมากสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือ นาฬิกาพกสีทองและ Sharpshooter ครับเพราะเป็นเครื่องประดับที่ราคาไม่แพง และสามารถเอาไปใช้กับฮีโร่ของเราได้แทบทุกตัว ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเครื่องประดับระดับสูง ก็สามารถแลกสองชิ้นนี้ไปใช้ก่อนได้นะครับ เอาไว้หาสร้อยคอมิโนทอร์หรือเครื่องประดับระดับสูงประจำธาตุมาใช้ได้ ค่อยเอามาเปลี่ยน ในส่วนของ Sniper Goggle ส่วนตัวมองว่ามันแพงไปนิดหนึ่ง ถ้าจะเอาเครื่องประดับเพิ่มพลังโจมตี แนะนำว่าแลก Sharpshooter มาจะดีกว่าครับ แล้วถ้าแต้มเหลือจะเอาไปแลกหินปลุกพลังในตำนานมาดองเอาไว้ก็ได้นะ เพราะยังไงหินปลุกพลังในตำนานเนี่ยได้ใช้แน่นอนครับในระยะยาว และนี่ก็คือภาพรวมของโหมด บอสรัช พร้อมคำแนะนำการเล่นเบื้องต้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม สามารถมาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ